สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เอกพลแฟนเพจ สวัสดี เอฟ ซี มะเหมี่ยวน้อย channel เอกกินแซ่บกินนัว หรือเติมสุขฟาร์ม หรือว่าสมพรฟาร์มครับ คลิปนี้ผมจะเอาเบื้องหลังทั้งหมดในการสร้างคลิปของผม บ่ว่าสิเป็นคลิปกิน ในแต่ละช่องที่ผมเอาไปลงในเพจ เอาไปลงใน TikTok เอาไปลงใน YouTube หรือว่า ไอ จี หรือโปรไฟล์ส่วนตัว นี่คือเบื้องหลังทั้งเบิดเลยครับ ก่อนผมจะเอาคลิปต่างๆนี่มาซอยออกมาเทื่อละนิดเทื่อละหน่อย เพื่อให้พี่น้องนี่ได้รับชมว่าการเฮ็ดคลิปแต่ละมื้อนี่ มันต้องอาศัยความเพียรพยายาม อาศัยการเฮ็ดด้วยใจ ตั้งใจขยัน แล้วก็เฮ็ดทุกอย่าง พยายามเฮ็ดทุกอย่าง เพื่อจะให้คลิปมันออกมาแล้วก็เป็นคลิปที่คิดว่าเบิ่งแล้วไม่ใช่แค่ดูแค่เบื้องหน้า ผมอยากให้เห็นเบื้องหลังทุกอย่างที่ผมเฮ็ดด้วยความตั้งใจ อย่างเช่นคลิปนี้ครับ มื้อนี้มันเป็นวันอาทิตย์เนาะ วันอาทิตย์ คลิปของวันอาทิตย์มื้อนี้มันเป็น อ่า คลิปมันจะออนก็น่าจะวันจันทร์วันอังคาร แม่นครับ ผมจะถ่ายไว้ ถ้าเป็นวันหยุดเนี่ยผมจะเฮ็ดคลิปไว้ หนึ่งคลิปผมจะทำให้ยาวที่สุดก็คือประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงหรือยี่สิบนาที ที่เหลือเราก็ค่อยเอามาย่นคลิปมาตัด ตัดหัวตัดท้ายตัดเอาช่วงที่คิดว่ามันอาจจะ work แล้วก็เวลาที่มันได้ดีที่สุด อ่า คลิปนี้เป็นคลิปการเฮ็ดกับข้าวในชีวิตประจำวันของผมนั่นแหละ เนื่องด้วยวันหยุดเราก็ออกกะมาเราบ่มีเวลามา อ่า เฮ็ดคอนเทนต์ตลกโปกฮา มันก็คือชีวิตประจำวันของผมในแต่ละมื้ออยู่แล้วว่า อ่า ผมปั่นผ้า ในระหว่างที่ปั่นผ้าผมก็นึ่งข้าว กวาดบ้านล้างถ้วยล้างจาน ปกติของเราอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติในการเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่แล้ว ผมเป็นคนที่มักเฮ็ดกับข้าวครับ เป็นได้ทั้งกับข้าว เป็นได้ทั้งกับแกล้ม อย่างเช่นคลิปนี้ก็จะเป็น อ่า ต้มยำกุ้งแล้วก็เอาปลาทูใส่ เนื่องด้วยในตู้เย็นเนี่ยผมจะซื้ออาหารสดมาไว้ในตู้เย็นบ่ว่าสิเป็นไข่ พวกปลาหมึก พวกกุ้ง พวกปลาทูนี่ แนวเรากินอยู่ตลอด พวกไก่ พวกหมูนี่ผมจะซื้ออาหารสดมาฟรีซไว้ แล้วทีเนี้ยมันอยู่ได้เป็นเดือน แล้วมันมีโอกาสที่จะเฮ็ดกินแบบให้มันแซ่บแซ่บในแต่ละคาบของวันหยุด หรือว่าบ่ว่าสิเป็นการห่อไปเฮ็ดงาน การ อ่า กินเช้า กลางวัน เย็น ผมก็สิเฮ็ดเมนูที่แบบว่าผมอยากกิน มักอันใดก็หาเฮ็ดอันนั้น แล้วก็มื้อนี้มันเป็นมื้อที่แม่นี่ส่งของมาจากร้อยเอ็ด ก็คือฝากลุงกับป้ามา ก็คือตานันกับยายทุม เออ เพิ่นมาหาลูกชายเพิ่น แม่ของเพื่อนแอด ของหมู่ผมเองก็เป็นพี่เป็นน้องกันนี่ล่ะ อืม เพิ่นก็ฝากของขึ้นมาก็สิเป็นข้าวเป็นข้าวเหนียว เป็นหอย เป็นปู เป็นกุ้ง เป็นปลา พวก อ่า ข่าตะไคร้ บักม่วงไปจั่งซั้น หัวหอม กระเทียมไปจั่งซั้นล่ะ แนว แนวเราอยากต้องการอยู่แล้ว เพราะว่าเราเฮ็ดแนวกินเนาะ ก็ส่งมาให้ผมกับน้องกับลุง เออ บักม่วงก็เป็นสอบพู้นล่ะ กุ้งอีกผู้ละโล แนวผมเลี้ยงกุ้งก้ามกรามเนาะ หลายคนก็สิรู้แล้วล่ะ เพราะว่าผมก็ลงคลิปอยู่ทุกมื้ออยู่แล้ว ว่าผมเฮ็ดสวนเกษตรผสมผสาน ใช่ครับ ผมก็เลยเอามาให้ดูว่าการเฮ็ดกับข้าวนี่สำหรับผมเนี่ยมันว่ามัน มันคือความ อ่า ถนัด แล้วก็เราชอบ ผมบ่มักการซื้อกับข้าวอยู่ตลาด โอเคผมซื้อในตลาดสดหรือว่าตามเฟรชมาร์ทนี่ ผมจะซื้ออาหารสดที่มันต้องหาร้านที่มันถูกแล้วก็วันอาทิตย์จั่งซี้ ตลาดล่าง ตลาดล่าง ตลาดสดทุกวันอาทิตย์ ถ้าเกิดว่าผมเลิกตีห้าหรือว่าผมไม่ได้ไปทำงาน ตีห้าผมจะตื่นไปซื้อผักมาไว้ ก็คือมัดละสิบบาท ผมจะซื้อมาประมาณร้อยบ่เกินร้อยห้าสิบ มันก็สิได้ผักหลายหลายอย่างมาอัดในตู้เย็นไว้ บ่ว่าสิเป็นบักหุ่ง มะละกอนี่ เขาขายอยู่ตลาดสดยามมื้อแลงทั่วไปนี่ จันทร์ถึงเสาร์ถึงศุกร์เนี่ย หน่วยละยี่สิบห้าบาท หน่วยละสามสิบ ผมไปซื้อลูกละห้าบาท เขาสิคัดไว้เลยว่าถุงละสิบบาทหรือลูกละสิบบาทแค่นั้น มันไม่เกินนี้อยู่แล้ว ผมจะซื้อไว้ซื้อไว้ตลอด ใช่ นี่ล่ะการเฮ็ดกับข้าวมันก็บ่ได้มีอิหยังมากมาย เพียงแต่มันอยู่ที่ชีวิตของแต่ละคนจะดำเนินไปแบบใด แล้วด้วย อ่า ภรรยาของผมเนี่ย ตอนเนี้ยคือภรรยาอยู่ที่บ้าน ผมทำงานอยู่คนเดียวที่ระยอง แฟนอยู่ที่บ้านดูแลแม่ยาย เราก็ต้อง save ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง แล้วก็ช่วยเหลือเจ้าของให้มันหลายที่สุด เพราะว่า ก่อนหน้านั้น เมียผมนี่ ภรรยาผมนี่จะเป็นคนเฮ็ดกับข้าวให้ผมกินเช้าแลง นอกจากกับข้าวที่ผมอยากกินมักอีหลีนี่ผมจะเป็นคนเฮ็ด โดยเฉพาะส้มตำ พวกป่นแจ่วอิหยังจั่งซี้ ผมก็เบิ่งจากแฟนผมนำว่าเขาเฮ็ดอิหยัง ใส่อิหยังใส่แหน่ รู้สึกว่าอันนี้มันแซ่บ อย่างเช่น อ่า ป่นกุ้ง ป่นกุ้งบ๊วย อันนี้เขาเรียกว่ากุ้งบ๊วยนะครับ ไม่ใช่กุ้งก้ามกราม เพราะว่าเปลือกมันจะไม่ได้แข็งเหมือนกุ้งก้ามกรามที่ผมเลี้ยง มันจะคนละอย่าง กุ้งบ๊วยหรือว่า อ่า กุ้งขาวทั่วไปเนี่ย มันจะไม่แข็งแรงเหมือนกุ้งแม่น้ำ เอ้ย ใช่ มันจะไม่เหมือนกันกับกุ้งแม่น้ำหรือว่ากุ้งก้ามกราม เปลือกมันจะเปราะบาง มันจะแกะง่าย แล้วก็เราฟรีซไว้ในตู้เย็นมาประมาณเกือบสองเดือนนะพี่น้อง ตั้งแต่ผมกลับบ้านน่ะ มันก็ยังกินได้อยู่ ก็เลยเอามาฟรีซไว้นี้ แกะแล้วก็ แกะแล้วนี่ต้องเตรียมทุกอย่างเดะฮะนี่ อืม หลังจากที่ฝอยมาโดน ฝอยมาหลายหลายอย่างนั่นล่ะ แนวว่าเราเป็นคนที่ชอบเฮ็ดกับข้าวกับน้ำอยู่แล้วเนาะ อืม ผมก็สิตั้งกล้องไว้แล้วก็ผมก็มาบันทึกไว้ คันที่ผมบรรยายเลยเนี่ย มัน มันทำได้แต่มันใช้เวลาเราต้องอาศัยเทคนิคแล้วก็ความรู้นิดหน่อยที่พอจะหาได้ในการตัดต่อคลิปหลายๆอย่าง ผมก็สิเฮ็ดแบบว่า เออ คลิปนี้ไม่ขอตัดต่อดีกว่า ขอแบบยาวๆไปเลย เขาจะได้รู้ว่าขั้นตอนมีอะไรบ้าง แล้วกว่าจะออกมาเป็นหนึ่งคลิปของคุณเนี่ย คุณทำอะไรแบบไหนยังไงบ้าง เราเป็นหยังเจ้าคือเว้าไปได้เรื่อยๆ มันก็คือมีภาพประกอบ แล้วก็อาศัยการจินตนาการ แล้วก็เฮ็ดจั่งใดจะบ่เว้าแบบตะกุกตะกัก ก็คือผมอาศัยว่าผมมีภาพ ผมมีภาพแล้วการบรรยายของผมเนี่ยมันจะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้คือผมฝึกฝน ผมซ้อม ผมทำคลิปทุกวัน ผมก็อาศัยว่าเจ้าของเนี่ยซ้อม เฮ็ดจั่งใดน้อเราสิเว้าไปในบ่ให้ อ่า คลิปนี่มันตะกุกตะกัก มันก็มีบ้างที่มีจังหวะที่ตะกุกตะกัก เราก็บ่รู้ดอก เพราะว่า เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมเนี่ยเป็นผู้ตัดสินในคลิปนั้นๆ ผมไม่สามารถบอกว่าคลิปนี้ จะถูกใจหลายหลายคน คลิปนั้นสิบ่ถูกใจหมู่เจ้า ทุกคนสามารถคอมเมนต์ ทุกคนสามารถ ติ ทุกคนสามารถว่าให้ผมได้ เพราะว่าตรงไหนโดนคอมเมนต์เนี่ย ผมก็สิเอาคอมเมนต์นั้นๆเนี่ยมาปรับปรุงในคลิปวิดีโอต่างๆ หลายคนก็บอกว่า เพื่ออะไร ทำไปทำไมแต่ละวัน เราก็คำถามยอดฮิต ได้เงินอีหลีบ่ เฮ็ดคลิปเนี่ยมันได้เงินอีหลีบ่ ผมจะไม่ขอพูดนะครับ ผมจะขอแบบว่าขอเสิร์ฟผลงานไปเรื่อยๆ มื้อใดมื้อหนึ่งพู้นล่ะ หมู่เจ้าสิเข้าใจข้อย นี่ผมมาตั้งกล้องผิด บ่ได้ว่าตั้งผิดดอก คือ อ่า ตั้งกล้องแนวนอนนี่มันจะเห็นมุมที่กว้างกว่าการตั้งแนวตั้ง แต่มันไม่ได้เป็นไร แต่ก่อนคิดว่า เฮ้ย ตั้งแนวนอน มันใช้ไม่ได้กับ Facebook นะ ต้องตั้งแนวตั้ง YouTube เขาค่อยจะตั้งแนวนอน <laughs> เราอ่อนไง สมัยนั้นน่ะ สองปีที่แล้วเราไม่รู้อะไรเลยว่าทำคลิปมันจะติดเหลืองติดแดง มันจะมีเนื้อหาที่ไม่ดี ผู้นั่นก็ว่าจั่งซี้ ผู้นี้ก็ว่าแบบนั้น ผมก็เลยแบบ โอ้โห กว่าจะออกมา กว่าจะบรรลุ กว่าจะเข้าใจทุกอย่าง มันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองจริงๆนะทุกคน มันต้องเรียนรู้ครับว่า เฮาสิเชื่อหรือบ่เชื่อ น้ำหนักฝั่งซ้าย น้ำหนักฝั่งขวา แล้วก็การยึดความเป็นจริงก็คืออยู่ตรงกลาง เฮ้ย ลองเฮ็ดเบิ่งก่อน มึงลองทำดูก่อนสิ มันจะติดจริงไหม แล้วมึงจะผ่านโฆษณาจริงๆเหรอ มึงจะ มึงจะได้เงินจริงๆเหรอวะ ซึ่งสองปีมามันพิสูจน์แล้วว่า ความพยายาม ความพยายามของเรา เออ ใส่เข้าไปก่อนพี่น้อง ผมนี่แหละ นี่คือชีวิตประจำวันที่ผมเฮ็ดอยู่ประจำ บ่แม่นว่า เฮ้ย กูต้องมาสตอบอแหลนะ ในการเฮ็ดคลิป มึงต้องเฮ็ดอันนั้นดูดี มึงต้องเฮ็ดแบบนี้ให้มันดูดี นี่แหละครับ อิ่มท้องเจ้าของดีที่สุดครับ อย่าไปเอาตัวเองไปเทียบกับคนที่เขาสูงกว่าและคนที่เขาด้อยกว่าเรา แล้วก็บ่ต้องไปดูถูกคน เฮาพยายามเฮ็ดตัวให้มันติดดิน บ่ต้องไปอวดดอกว่าเฮาสิเก่งหรือเฮาบ่เก่ง ผมเคยหลงเจ้าของครับ ผมเคยหลงเจ้าของใน อ่า หลายหลายอย่างหลายหลายเรื่อง บ่ว่าสิเป็นการอวดยศถาบรรดาศักดิ์ กูเคยเป็นหัวหน้างานนะ กูเคยทำงานตรงนี้บริษัทใหญ่ใหญ่มา ทีเนี้ยเขาถามกลับคืน เป็นหยังคือออก บริษัทก็อยู่ดีดี เออ ระดับพี่โตทั้งนั้นที่อยู่ในเครือ ผมก็บอกเลยซุมื้อนี้ ทำตัวเองทั้งนั้น ทำตัวเอง ตัวเองไม่รู้จักคำว่าอดทน ควบคุมสติอารมณ์บ่อยู่ เป็นคนที่อารมณ์ร้อน เป็นคนที่ใจร้อน แล้วก็เฮ็ดอิหยังก็คือตึงตัง ต้องได้ กูต้องได้ แต่ไม่ได้ดูตัวเองนะว่า มึงเก่งพอแล้วเหรอ มึงถึงอยากจะได้เหมือนเขา ถึงอยากจะมีคือเขา ทุกวันนี้ก็มันผ่านจุดพวกนั้นมาหลายหลายเรื่องหลายชีวิตหลายเรื่องราว ผ่านชีวิตการมีครอบครัว ผ่านชีวิตการ อ่า เคยหลงระเริงในแสงสีเสียง เคยหลงใน อ่า การที่ว่าทำงานหม้องนี้ดูดี ทำงานหม้องนั้นเป็นจั่งซี้จั่งซั้น สุดท้ายแล้วก็กลับหวนคืนบ้านคือเก่า อ่า เวลาหมดลมหายใจบนโลกใบนี้ สุดท้ายแล้วก็ต้องไปเผาในเมรุเหมือนเดิม แม่น คนเรานี่มันพยายามเฮ็ดในช่วงที่มันมีชีวิตอยู่ ก็พยายามเฮ็ดในสิ่งที่มันควรที่จะดี แล้วก็ความแบบว่า ใครจะว่าผมยังไงก็ผม ผมไม่ ผมไม่แคร์นะ ผม no สน no care แต่ผมคิดว่าสิ่งที่ผมพลาดมา สิ่งที่ผมเคยผ่านมา มัน มันจะสอนผมอย่างดีเลยล่ะว่า มันเฮ็ดให้ผมเป็นผู้เป็นคนขึ้น เคยทำตัวที่แบบว่า ไม่ดีกับศรีภรรยา ไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ดีกับคนที่เรารัก รอบคนรอบกาย คนรอบข้างนี่หลายหลายอย่าง และเราเคยไปถึงจุดที่ว่าไม่มีอันจะกิน แต่เราไม่กล้าบอกพ่อแม่ เราก็ยังทำมาแล้วเลย แต่เราไม่ได้คิด ชั่วถึงขนาดว่าต้องไปค้ายา ไปขายยา ไปเสพยาเสพติด เรา เราไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว เราไม่ชอบ เออ อาจจะเป็นคนที่ว่าขี้เหล้า โอเค ขี้เหล้าแต่เราก็ไม่ได้แบบไปทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะ เราก็อยู่ในพื้นที่ของเรา แต่ก่อนนี่มีหมู่มีพวกนี่ล้อมรอบ ไปไหนเขาก็เรียกเสี่ย เสี่ยเอกแหละครับ มันได้หยัง ได้แค่หน้าครับ สังคมเพื่อนฝูง สังคมโรงงาน สังคมที่บอกว่าตอนมีอ่ะเขาเชิด เขาเชิดชู เชิดหน้าชูตา เป็นที่รักของเพื่อนๆ แต่พอตกลงมาเนี่ย ช่วงดิ่งเหวลงมาเนี่ย มันบ่มีผู้ใดมาอุ้มมาชูเรานอกจากพ่อกับแม่ นอกจากคนที่เขาอยู่กับเราอีหลี ภรรยาก็คือกำลังใจของผมอีกหนึ่งกำลังใจที่ ที่เขาต่อสู้แล้วก็เขาอดทนกับผมมากในชีวิต ณ ปัจจุบันของผมนะ ผมต้องบอกว่าเฮาสู้กันมาก็ห้าปีหกปี จนว่าผม ผมมาเฮ็ดแนวกินให้หมู่เจ้าเบิ่ง ผมมาเฮ็ดคลิปวิดีโอให้หมู่เจ้าเบิ่งเนี่ย แต่ก่อนผมจะทำแบบนี้ไหม ผม ผมเป็นคนที่บ่อยากอยู่บ้าน เป็นคนที่ไม่ติดบ้าน มันก็มีหลายๆอย่าง มีแมวเข้ามาในชีวิต มี อ่า การผิดพลาด มี อ่า ช่วงที่ไม่มีอันจะกิน ช่วงที่ไม่มีใครคบ มันก็คือหลอมผมเนี่ย มันหลอมให้ผมมาอยู่ในจุดนี้ได้นี่ ผมก็ถือว่าขอบคุณเจ้าของ แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากพ่อจากแม่ ขอบคุณคำสอนดีดี แล้วก็ขอบคุณ อ่า สิ่งที่พ่อกับแม่ support มาตลอด แล้วก็ท้ายที่สุด การไม่ลืมบุญคุณคน ผมยังจำได้ดีในวันที่ผมลำบากใครที่ช่วยผม ผมแค่ยังไม่มีโอกาสไปตอบแทนเพื่อนๆหรือว่าพี่ชายที่เขายื่นมือมาช่วยอาจจะให้หยิบยืมในช่วงที่สุดๆอีหลี แล้วก็มีคนที่ยื่นให้เลยก็มี ผมก็ขอบคุณมากๆ ไว้มีโอกาส ผมจะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่า บุคคลที่ผมกล่าวขึ้นมานี่เกือบบ่ว่าสิเป็นอ้ายชาย น้องชาย หมู่พวกที่เขาดีกับผมเนี่ยจะมีใครบ้าง เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ตอนนี้ก็ขอ อ่ะ เอาเรื่องราวที่ทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูว่านี่แหละครับ สุดท้ายแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าว หลายๆอย่างให้หมู่เจ้าเบิ่งนั่นล่ะ เออ นะ เราก็เฮ็ดไป นี่ เอาปลาทูลงก่อนเด้อซั้นดอก มันก็มีเรื่องเล่าหลายพี่น้อง ก่อนสิมาเป็นคลิปเป็นหยัง มันมีเรื่องเล่าที่เป็นประสบการณ์ แล้วก็เรื่องเล่าชีวิตจริง เอามาถ่ายทอดในคลิปวิดีโอให้พี่น้องเบิ่ง บางคนก็สิว่าผมนี่เว้ามาก เว้าดู๋ เว้าเป็น ก็คือเราทำ เราทำทุกวัน เราซ้อมกับกล้องทุกวัน มันอาจจะไม่ ไม่ได้ถูกใจใครหลายๆคนนะ แต่สำหรับเรา เราคือพอใจในสิ่งที่เราทำ มันมีความสุขครับพี่น้อง ในการที่ว่า เฮ้ย ผมมาทำคลิปให้ทุกคนดู แล้วมีคนที่ให้การตอบรับผมก็คือคอมเมนต์จากเพื่อนๆ การกดไลค์ การกดแชร์ การที่มีคนมากดส่งของขวัญให้ ส่งสติกเกอร์ให้ ส่งดาวให้ ผมรู้สึกว่า ถ้าเราไม่มาอยู่จุดเนี้ย เราไม่รู้จักคำว่า อินฟลูเอนเซอร์ เราบ่รู้จักคำว่า ยูทูบเบอร์ หรือว่า ครีเอเตอร์ แม่นบ่ครับ สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้มากินข้าวนำกัน แต่กี้เฮ็ดเป็นบ้าคลิป ลงมื้อละสี่สิบห้าสิบ ลงเป็นร้อยคลิป ด้วยความที่บ่รู้ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันจะได้ง่ายๆ โดยที่คุณยังไม่รู้อะไรเลยนี่ มันอาจจะเดาบ้าง ผิดพลาดบ้าง เรียนรู้บ้าง มันก็เป็นการเรียนนอกระบบศูนย์การเรียนรู้ นี่คือการเรียนด้วยชีวิตจริง ประสบการณ์จริง มันจะเฮ็ดให้เราเอาตัวรอดได้ หลักสูตรในโรงเรียน ในรั้ววิทยาลัย ในรั้วมหาลัย มันไม่มีสอนนะครับ อยากได้แบบนี้ คุณต้องออกมาจากกรอบนั้นก่อน บางคนอาจจะเรียนดี จบมาดี เฮ็ดงานดี ถ้าฮอดมื้อที่มันถึงจุดที่มันบอกว่าแย่ที่สุดเนี่ย ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย อาจจะมาถึงจุดที่มันหนักที่สุดนั่นแหละ มันถึงจะมาทำแบบนี้ได้ หลายๆคนก็เริ่มต้นที่ดี ก็คือเฮ็ด มีคนพาเฮ็ด มีคนพาสร้าง ผมนี่บ่มีคนพาเฮ็ด บ่มีคนพาสร้าง ทุกอย่างผมเริ่มต้นผมเรียน ผมอยากรู้อยากลอง อยากได้ อยาก อยากออกจากพื้นที่ของคำว่าการเป็นพนักงานโรงงาน อยากเมือบ้าน อยากใช้ชีวิตอิสระ พอเรามาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราค้นพบตัวเองก็คือ อยู่ในพื้นที่ของตัวเองมันจะปลอดภัย เป็น safe zone ของเจ้าของ บ่ต้องไปวุ่นวาย ทุกวันนี้ผมไม่คบเพื่อนนะครับ ผมอยู่คนเดียวได้ ผมอยู่แบบนี้ ผมรู้สึกว่าผมมีความสุขมากกว่าผมจะไปปาร์ตี้เฮฮาดื่ม พอถึงวันที่เมาขึ้นมาดูแลตัวเองไม่ได้ ก็ไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเรานะ เผลอๆมีเรื่องมีราวด้วยซ้ำไปพี่น้อง นั่นล่ะครับ นี่คือคลิป มีทั้งการเฮ็ดกับข้าวให้เบิ่ง มีทั้งเรื่องราว มีทั้งการเว้าประสบการณ์ชีวิตที่เคยผ่านมา มันยังไม่จบหรอกครับ มันก็จะไปเรื่อยๆตามที่ภาพมันออกมา ตามที่พี่น้องเห็น ผมอาจจะพี่น้องเห็นผมอาจจะ เฮ้ย บักนี้กินแต่เหล้า บักนี้อิหยังวะ อิหยังก็ลงแต่คลิป อิหยังก็ลงแต่คลิป มันสิตายนำแต่โทรศัพท์แต่ละมื้อ ผมเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ผมเบิ่งหมื่นกว่าคน มันก็ไม่ได้เยอะนะผู้ติดตามหมื่นคนเนี่ย แต่มันมาถึงจุดนี้ได้ก็เพราะเพื่อนๆให้การ support ถ้าบ่มีพี่น้องเนี่ย บ่มีการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่ มันก็สิบ่มีคลิปแบบนี้ แล้วมัน มันก็สิบ่มีเรื่องเล่าแบบนี้ มันก็สิอาจสิโพสต์เพ้อแต่เรื่องเศร้าเศร้า มีแต่เรื่องแบบคนมองเราในอีกมุมหนึ่งบ่ดี ผมอยากให้เห็นอีกมุมของผมว่าชีวิตจริงผมเป็นจั่งซี้เด้อ ผมบ่ได้ ผมอาจจะม่วนใน ในบางมื้อในบางสิ่ง แต่ชีวิตจริงก็คือชีวิตจริง เราไม่ต้องไปปรุงแต่งให้มันดูดีแล้วก็ไม่ต้องให้ใครมองว่าเราดีหรอก เราขออยู่แบบนี้ สำหรับการรับชมคลิปกะเหมือนเดิมแล้วครับพี่น้อง ถ้าบ่มีพี่น้องกดไลค์กดแชร์เนี่ย ผมก็สิบ่มีกำลังใจ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่สนับสนุน แล้วก็ขอบคุณทุกการ support ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่ support ให้ผมมีผู้ติดตามขึ้นมาฮอดซุมื้อนี้ สองปีเข้าปีที่สามในการทำเพจครับ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซี ผมจะทำคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ขอแค่กำลังใจ ขอแค่พลัง support จากพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ พ่อๆ แม่ๆ เอฟ ซี ที่ชอบคลิปเนาะครับเนาะ ให้ถูกใจทุกอย่างคือสิบ่แม่นดอก กะคลิปใดบ่ดี วาจาไหนคำพูดไหนที่มันหลุดออกไปหรือว่ามันออกไปจากปากของผมเนี่ย ผมก็ขอโทษ ขออภัยในเรื่องของการสื่อสารไว้ในคลิปของผมด้วย เพราะว่ามันอาจจะมีคำรุนแรงแหน่ ก็อยากให้ผู้ใหญ่เนี่ยแนะนำบุตรหลานของพี่น้องนำว่านี่คือเขามาแบบนี้เขาก็เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยัง มันอาจจะมีคำรุนแรงแหน่ เราก็อยากบ่อยากให้น้องน้องเยาวชนนี่มาเอาผมเป็นตัวอย่าง แม่นครับ สู้สู้เด้อครับ ทุกอย่าง ทุกอย่างทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นคลิปช่วงสุดท้ายแล้ว ประมาณยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดนาที จั่งใดก็ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่งครับ กับข้าวเราก็แล้วพอดี เราก็เลยบ่ได้บรรยายว่าใส่อิหยังซะแหน่เลย เฮ็ดไปเฮ็ดมาจนว่ากับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วพอดีกับข้าว ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้อง